สวัสดีครับผมดรอุ๋งจากช่องเสวนาพาม่วนหนึ่งสารของ ดับเบิลยู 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 ดอท เสวนา ฟอร์ ยู ดอท เน็ต วันนี้ดรอุ๋งจะพาแฟนคลับ ทำ นึ่งปีกไก่สูตรเจ้าคุณปู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกรรมวิธี ดูในส่วนของวัตถุดิบกันไม่ยากครับง่ายๆกินเที่ยงวันนี้ครับวัตถุดิบครับก็มีปีกไก่นะครับอันนี้หนึ่งกิโลครับ หนึ่งกิโล ก็ใบมะกรูดนะครับ กระเทียม ตะไคร้นะครับตะไคร้ทุบนะครับ พริกนะครับพริกกับมะนาวนี่เอาไว้ทำน้ำจิ้มนะครับไว้ทำน้ำจิ้ม พริกซอสเหมือนเดิมครับพริก ใน ในส่วนของเครื่องปรุงก็มีน้ำตาลนิดหน่อยผงชูรสนะครับแล้วก็ในส่วนของ ในส่วนของเครื่องปรุงก็มีน้ำปลาซอสภูเขาทอง ซอสน้ำมันหอยนะครับน้ำตาลผงชูรสนะครับก็ มะนาวนี่ก็ทำน้ำจิ้มนะครับกระเทียมทำน้ำจิ้มนะครับโอเคนะครับเนาะอันนี้คือวัตถุดิบเราครับ หลังจากได้ในส่วนของเครื่องนะครับเราก็จะมา อ่าเรียกว่ามา โขลกกระเทียมนะครับ มาโขลกกระเทียม เรามาโขลกกระเทียมเพื่อที่จะ หมักไก่นะครับ กระเทียมตำประมาณนี้นะครับไม่ต้องแหลกมากนะครับจากนั้นเสร็จก็ ใส่ในส่วนของเครื่องปรุงนะครับ มาพริกไทยขายไม่ได้เลยครับเพื่อความหอมนะครับพริกไทยครับ พริกไทยเสร็จปุ๊บ ซอสครับ ซอส น้ำมันหอยครับ เสร็จปุ๊บซอสภูเขาทองครับจวดจวดจวดนะครับ น้ำปลาครับน้ำปลา จวดนะครับ ผงชูรสนิดนึงครับไม่ต้องเยอะครับ ประมาณนี้ครับจากนั้นเสร็จปุ๊บคลุกครับคลุกเคล้าคลุกเคล้านะคลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าคลุกเคล้า อืมคลุกเคล้า เรียบร้อยเสร็จใช่ไหมครับ อ้าวก็เอามาหมักไก่ที่เราเตรียมไว้ครับ จืบ มาหมักนะครับคราวนี้มาหมักแล้วนะครับ หมัก มาหมักนะครับ หมักอันนี้ไก่ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ หมักไก่นะครับหมักไก่ อืม ถ้ากลัวไม่หอมใช่ไหมครับพริกไทยเพิ่มครับ ถ้ากลัวไม่นัวครับ มันหอยเพิ่มเติมไปนะครับเพิ่มเติมไป นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บ ก็ในส่วนที่ เราเตรียมไว้ครับนี่ครับนี่ ที่มัดไว้นี่นะครับจืดนี่นะฮะนี่นี่แล้วก็ อ่า อันนี้คือเตรียมที่จะ เตรียมที่จะ ขึ้นนึ่งนะครับอันนี้ก็รอสักแป๊บหนึ่งรอ น้ำเดือดแล้วเราก็พอดีครับตรงนี้ก็เรียกว่าเตรียมเครื่องหมักเรียบร้อยแล้ว หลังจากน้ำเริ่มจะเดือดก็ ในส่วนของ ไก่ที่เราหมักไว้นะครับก็ยกขึ้นมาตั้งในซึ้งเลยครับ เรียกว่า รอมันสุกอย่างเดียวตอนนี้ครับ ครับนี่ก็ไก่นึ่งนะครับก็รออีกนิดนึงครับ รอกระเทียมหัวกระเทียมสุกนะครับแต่ไก่น่าจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำน้ำจิ้มกันครับก็น้ำจิ้มก็วัตถุดิบก็มีมะ กระเทียมนะครับกระเทียมใส่ลงไปเลยครับแล้วก็ พริกครับ พริกนะครับก็คงประมาณนี้แล้วมะนาวนะครับมะนาวแล้วก็มีอีกหลายลูกอยู่นะอันนี้ก็ตำไม่ต้องแหลกครับ ตำไม่ต้องแหลกนะครับ ตำพอให้มันเข้ากันระหว่างพริกกับกระเทียม ไม่แหลกละเอียดนะครับเป็นให้มันเป็นชิ้นๆนะ ประมาณนี้ครับตอนนี้น้ำปลาเลยนะครับ น้ำปลาฟู มาแล้วเราอาจจะเอาน้ำร้อนนะครับ น้ำร้อน น้ำร้อนมาเพื่อลดความเค็มนะครับ มะนาวครับ บีบครับ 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 ที่ไม่ได้เลยคือนี่ครับ ไม่ต้องเยอะครับ โอเคนี่ก็ เป็นอัน เสร็จพิธี ครับแล้วเราได้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่นึ่งนะครับ เด็ดหอมไอเด็ดชีหอม เสริมความสวยงามครับก็เป็นการเสร็จพิธี น่ากินนะครับ ก็วันนี้ครับก็อาหารเที่ยงเรานึ่งไก่ สูตรเจ้าคุณปู่นะครับเป็นปีกไก่ โอ้ อร่อยแน่นอนครับเดี๋ยวเราชิมกันครับ ครับนี่ครับดูครับนี่ชิ้นบักเอฟครับ ชิ้นบักเอฟครับ อันนี้น้ำนี่อร่อยมากเลยครับนี่แล้วในส่วนของกระเทียมนะครับนี่หวานเหมือนมันเลยนะครับใครไม่เคยกินนะครับหวานมันมันเลยนะ อืม กินเล่นๆไม่มีเผ็ดครับหวานมัน อืม เขาเที่ยวทำอืม ดูเนื้อครับดู กระเทียมเหมือนกันครับเนี่ย ชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดครับ ใช่ครับ อืม เอาละครับเดี๋ยวสองมือ อืม น้ำเกิดพอดีครับน้ำก็พอดี อืม อืมแบบอะไร มากินน้ำกันครับ ก็ หมดไปแล้วครับ หนึ่งปีกกับอีกครึ่งปีกครับ โอ้ ชิ้นเดียวก็อิ่มครับมันชิ้นใหญ่ครับ ซื้อมากิโลนึงก็แบ่งกินได้สองรอบนะครับ สองรอบอันนี้ก็ประมาณแปด ประมาณ สี่ขีดกว่าครับ ก็ กินกันสามสี่คนกำลังพอดีครับแซ่บครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวงวดหน้าครั้งหน้าจะทำอะไรอร่อยให้ดูอีกครับให้ชิมด้วยครับขอบคุณครับ